ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน
ร้อยใส่เสื้อเรียบร้อย ไอเดินดูเนี่ยใส่เสื้อเรียบร้อย
Official ครับ
เอาหาที่นั่งหาที่นั่ง นั่งเลยครับนั่งเลย
ตอนนี้
เดี๋ยวครู
เข้า
ที่ปรึกษาเธอเขารู้อยู่หรอกว่าใครอยู่ห้องไหนห้องตัวเอง
มาสถานที่ ที่ที่สองครับพี่น้องเป็น โรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัยครับ
อาจารย์เขาจะเช็คได้ อาจารย์เขาเช็คได้อยู่ อาจจะปนกันนิดหน่อย
ตอนนี้รอมิกครับ แห่งแรกเข้า
เอ้า เมื่อกี้มัน
ออกไปแล้วครับทัณฑสถานเข้า
ยาวแล้วทำไมมันสั้นลงแถวห้องสองประหลาดเลย
ทัณฑสถานเข้าออกมาแล้วครับแล้วก็มาที่
อันนี้ห้องไหนครับ
เรือนจำกลาง
ในความรู้สึกหนูแปลว่าอะไร
ตรงนี้พอดี ขยับอีกมาเพราะว่าเพื่อนจะเดินตรงนี้
คายอ้อคือ
โอเคนะครับ
อย่างอยู่โรงเรียนก็มีกฎระเบียบของโรงเรียนใช่ไหมอันนี้ก็คือกฎระเบียบของหมอลำ
ห้อง 8 ห้อง 9
แล้วก็เป็น
ห้อง8 ห้อง9 ตามเพื่อนมา
ที่กราบไหว้สักการะบูชาของครูของเรียกว่าครูหมอลำ
ตอนนี้เพื่อนยังมาน้อยอยู่
ไหว้ครูไหว้คายอ้อ
ห้อง9 ห้อง9
ประมาณนี้
ไลน์บอกเพื่อนมา
ครับ
ไลน์บอกเพื่อนมา
น้องมาถามว่าคายอ้อคืออย่าง
ยังสั้นอยู่ห้อง 8 ด้วยห้อง
คายอ้อคือหยัง
นะครับ
8จำนวนคนยังไม่ถึงครึ่งห้องเลย ไลน์บอกเพื่อนมาหน่อยแล้ว ไลน์บอกเพื่อนมา
ว่าคุณครูก็ไม่ได้สวยๆใช่ <laughs> ยอดเลย
เด็กๆพร้อมเข้าร่วมกิจกรรมหรือยังคะที่ยืนอยู่คืออะไร
ตอนนี้กำลังไปรัดเอาทีเดียวอยู่ครับ
วันนั่งทำไมวันนี้คนน้อยจังเลยอ่ะ
อยู่ใส่แล้วมาแต่ละ
ก็เข้ามาไกลฮอดแล้วจานแบ่งกำลังไปรัดเอาอยู่
ขอให้คุณครูที่ปรึกษาเอาใบรายชื่อมาเช็คด้วยนะครับ เป็น วิชาต้านทุจริตของเราเลยแหละเพราะว่าเราจะได้เช็คว่าใครมาไม่มา
ป้าแต่กี้คือบ่มีแนวนี้ ตั้งแต่สมัยพี่น้อง
นะมีผลต่อเกรดวิชานี้อยู่ เช็คเลยนะครับเช็คชื่อปกติเลยครับ ส่วนใครไม่มาให้คุณครูที่ปรึกษาหักคะแนนเลยนะครับ หักคะแนนเลย
บรรยากาศครับ
4/4หลังเสร็จกิจกรรมรอเช็คชื่อก่อนนะคะ ใครที่ส่งเกียรติบัตรแล้วอาจจะได้เกรด 3 ธรรมดาทั่วไป
ป่าชมนี่เป็นสถานที่แห่งที่สองนะครับ ที่เราเดินทางมาเอาครับพี่น้อง
ถ้าไม่เข้าร่วมกิจกรรม 4/8 มาน้อยมากตามเพื่อนก่อนลูก 4/9 4 ทับอะไร
เป็นที่ที่สอง ที่แรกที่เรามาคือทัณฑสถานครับแล้วก็
4/9 มาน้อยมาก
รอบสองอยู่ขอนแก่นวิทยาลัยครับแล้วก็รอบที่สาม
ต้านทุจริตไม่ได้นะนี่เรากำลังจะต้านอะไรนี่
เราจะไปที่เรือนจำกลาง
คายอ้อ
จังหวัดขอนแก่นครับความสวัสดีครับ ตอนนี้เรา ทีมงานศิลปินแดนเซอร์ดาราครับศิลปินดารากำลังเดินทางมาครับบอโจยังอยู่รถ จอดอยู่ที่รถครับตรงนี้ครับแล้วก็น้องอิงอยู่รถครับ
วันนี้มีดารามาหลายคนนะคะ
สถานที่แห่งนี้เป็นแห่งที่สองครับ
แล้วก็มีดาราตลกมาด้วยลองดูแม่น้อยแอบเห็นแล้วว่าตลกมีใครมาบ้าง
ตอนนี้ น้องเบลกลับมาแล้วครับ
ในรูปนี้มีหลายคนเป็นดารามีผู้ใดมาแน่นอนเนี่ยเขาจะถ่ายรูปได้ลูก มีกิจกรรมให้เข้าร่วมนะคะใครเข้าร่วมแล้วมีรางวัลมีเสื้อแจกด้วย
คือ อยู่ทัณฑสถานเฮาบ่สามารถ
วิ่งแข่งขันกันเลยวิชาต้านทุจริตนะคะวิชานี้วันนี้ในภาคบ่าย
ถ่ายให้เบิ่งได้ เข้าไปเรือนจำกลางก็สิเอาเข้าบ่ได้คือเก่าโทรศัพท์
เราจะส่งไมค์ให้กับคายอ้อเลยนะคะ
แบ่งยังมาบ่ฮอดอยู่ น้องเบลอยู่ทาง นั้นแล้ว ตอนนี้เหลือ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็อยู่รถครับแล้วก็บอสโจก็อยู่รถครับ
กิจกรรม
ตอนนี้เรา รอมิกครับให้เพิ่นเอามิกมาส่งครับมิกตัวนี้ จานแบงค์ใส่บ่ได้ครับใส่บ่เป็น จานมอดมาบ่ได้ครับตอนนี้กำลังรออยู่ เสียงรอแป๊บนึงครับ รอ สวัสดีครับรอมอนิเตอร์รอ
ปกติเล่นผู้เดียวครับผม
ครับ
มันยังไปใส่มาใส่ไงสบายสบายครับ
ไปทุกสนามต้องใช้เสียงเพลงจากอาจารย์แม็กกี้ก่อน
ครับผม
นะครับร้องเพลงม่วนก่อนเพลงแรกก่อนที่เข้าสู่
อีหยังดีก็ดีเบิดเด้เนาะแม่นบ่ล่ะ
พิธีการเนาะ แมน
ทุกอย่างดีเฮาก็ดีเบิดเฮ็ดไปแล้วปึ๊บ
ครับ
เสียงออกมาดี
ตอนนี้กำลังเล็งนะครับเล็งให้เอามิกมาส่งนะครับ
นะฮะ
สมัยเฮาบ่มีจั่งซี้เด้อครับ นี่ครับ น้องเบลมาแล้วครับ
2 4เช็คเช็ค ทดสอบ
เร็วเร็ว
รอรอรอสองสาม ครับผมขอเสียงม.4 หน่อยครับ
มาแล้วครับตอนนี้รถตู้เข้ามาฮอดแล้วครับรถตู้มาแล้วพอดีเลย
วันนี้นะครับจากผู้สูง
นะครับวันนี้ พี่เน็กก็มาแล้วนะครับนี่ เช็คเช็ค one two check สวัสดีครับมาแล้ว
มูลค่า170 บาทครับมา
ดู เมเจอร์ นะฮะทุกสาขานี่
ลูก
มอบให้เลยขายอ้อรู้แล้วเนาะ
ตอนนี้เราศิลปิน คายอ้อครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
ขายอ้อแปลว่าอะไร
ก็ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม
ลืมแล้วเอาบ่ยากทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือใช่ไหมครับ
นี่
พิมพ์เข้าใน Google เลยคายอ้อคืออะไรจบแล้วนะครับ
เขาจะบอก
เอานักเรียน เอา รุ่นนี้ว่ามันเกิดวันพ่ออมันสินี่
รุ่นพ่อผอ รุ่นพ่อผอเนี่ยมาพ่อใหญ่
ใครเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
เนี่ยนะ อ่ะ
ตอนนี้
ให้อายก่อนบ่ได้บ่ค่ะผู้เพิ่น
เตรียมความพร้อมครับ
ร้องบ่ได้ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย คำถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องที่เต็มใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอมันเจ็บใจเด้อใจว่าเจ็บใจแล้วก็ยังก็ว่าบ่อยากเห็นพระตาพออ้ายมารอผู้ใดน้อยอยู่ข้างในเก็บ มีคู่แล้วโอ้ยมีคู่แล้วคู่แล้วจะลืมเลยเจ้าให้คนเศร้าเจ็บจะรอก็มาเป็นคู่น้องยังรออยู่นะเด้อจบตะลึงน้องไปเจอสัญญาณรักเธอก็เห็นอาย บ่เห็น อาย ส่งต่อแม่สู่แล้วกันค่ะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
น้องๆสนุกได้นะครับ ตอนนี้ครูไม่เห็นหรอก
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ